เราก็ยกเป็นใช้เป็นแก้วยกดื่มแทนนะครับเรียกเป็นเป็น sip cup นะครับก็เป็นการลดปริมาณขยะซึ่งวันนี้เราเฉพาะหลอดอย่างเดียวประเทศไทยตามสถิติที่สำรวจมาเนี่ยเรามีหลอดที่ทิ้งอยู่ในขยะเนี่ยประมาณปีนึงประมาณ ห้าพัน ล้านชิ้น แก้วกาแฟนั้นเนี่ยมีอยู่ถึงหมื่นล้านแก้วต่อปีนะครับดังนั้นการที่เรามาช่วยกันรณรงค์นะครับไม่ใช้หลอดหรือว่าใช้หลอดกระดาษที่สามารถย่อยสลายได้หรือการใช้แก้วพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้หรือแม้แต่ถ้าจะพกแก้วของตนเองมาเองนะครับปริมาณขยะที่เกิดขึ้นก็จะลดลงไปอย่างมหาศาล รวมไปถึงไม้คนกาแฟนะครับบางร้านใช้เป็นพลาสติกวันนี้เริ่มมีบางร้านใช้เป็นไม้นะครับเป็นเป็นแท่งไม้บางร้านก็เป็นเอ่อเรียกว่า เป็นแท่งเหล็กที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือก็ทีมงานของซาเล้งทั้งหลายก็จะได้ประโยชน์ตามไป
ค่ะ
แต่คราวนี้ก่อนที่จะทิ้งเนี่ยวันนี้ความสำคัญก็คือว่าขยะก่อนที่เราทิ้งเป็นไปได้ไหม ล้างซะก่อน
ค่ะ
อาจจะไม่ต้องล้างขัด ขัดเช็ดถูจนสะอาดแวววาวนะครับแต่ว่าแค่เอาน้ำเปล่าล้างให้มันไม่ใช่ว่ากระป๋องนมก็โอ้โหนมเกลอะหรืออะไรอย่างนี้
เลอะเทอะขนาดนั้นทำความสะอาดเบื้องต้นได้
เลอะเทอะคือ ทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนแล้วก็ทิ้งนะครับพอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณภาพต้องเรียกว่าคุณภาพของขยะที่จะสามารถนำไปรีไซเคิลหรือ
ค่ะ
upcycle ได้เนี่ยมันจะมีเรียกว่าลดต้นทุนของโรงงานต่างๆครับขยะเหล่านี้นะครับอย่างเช่นขวดเพชรเนี่ยนะครับ พี อี ที เนี่ยนะครับขวดน้ำที่เราทานอยู่ปัจจุบัน เราสามารถนำกลับไปแล้วก็ไป upcycle ไปสับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ผ่านกระบวนการจนออกมาเป็นเส้นใยสามารถถักทอออกมาเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นเฟอร์นิเจอร์เอาไปทำเป็นแปรรูปได้หลายอย่างที่เราเขาเรียกเป็นกระบวนการ upcycle นะครับหรือไม่ก็
ค่ะ
วัสดุต่างๆเนี่ยคือถ้าหากว่าเราพลาสติกนะครับที่เราใช้กันอยู่นั้นมันก็จะลดลงลดลงลดลงเพราะว่าวันนี้เนี่ย landfill ของประเทศไทยเนี่ยเต็มไปด้วยขยะพลาสติกถุงก๊อบแก๊ปเอ่ยอะไรเอ่ยมากมายและสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถจะย่อยสลายได้คือเราตายไปแล้วเกิดมาใหม่เนี่ย พลาสติกก็ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ
นะครับก็จึงเป็นปัญหาที่ว่าวันนี้ต้องทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนคนไทยมีส่วนร่วมแล้วก็ตระหนักและเริ่มที่บ้านในการที่จะคัดแยกขยะซะก่อนครับ
ก็เป็นการให้ความรู้ความเข้าใจเริ่มตั้งแต่ภาคประชาชนนะคะหรือว่าในครัว